ดูก่อนดิขออ่านก่อนกัน
อุ้ย
หมด
อ๋อมันเอาของไปขายทีละชิ้น พี่ไม่เห็นกฎข้อไหนเลยว่าห้ามก่อกวนเขาโพสต์อะ
มีเนี่ย
ไหนเอาอยู่ที่ไหน
หรือว่าไม่มีแต่กูอ่านไม่เข้าใจเอง ห้ามสร้างเอ้ยไม่ใช่ ห้ามเจตนาสร้างความรำคาญ
อยู่ตรงไหนอะ
เช่นขวะอยู่ในห้องรูเซิร์ฟเวอร์ข้อที่สี่อ่ะข้อที่สี่อะ
อ๋อ เปิดเพลง ห้ามขวางประตูแล้วก็เปิดเพลงจากไมค์ตัวเองคอยข้อความแค่นั้นแหละ
ไม่รู้อีกอะ
ขวางทางออกก็คือพวกประตูอะห้ามขวางเปิดเพลงคอยข้อความแค่เนี้ย ไม่มีข้อความที่แบบว่าบอกว่าห้ามขโมยของหรือขโมยรถ เราก็ทำได้หมดแล้วก็ต้องระวังด้วยนะว่าตอนที่มันเปิดประตูขึ้นรถอะ
เอ้าไอ้เหี้ยกระสุน เอ เค หมดเนี่ย
ระวังนะกดเอาดึงออกแล้วน้ำหนักรถอะ
แม็กปะ นี่ทำไมรถเรามันมีสองคันวะ
อ้าวกูได้กล่องมาไอ้เหี้ย กูได้กล่องกูได้กล่อง
เออสวย
เจ็ดสิบโลเจ็ดสิบโล
สวยถือว่า
สวย
เอา
สวย
เข้าเอาเข้ารถเอาเข้ารถเอาเข้ารถดิ
เข้ารถตัวเองเลยก็ได้พี่ เอาดิไอ้เหี้ยมึงเอากูอะมา
เอาดิ เออ
ชิวๆไอ้น้อง
เว้ยเอาแม็กไว้แม็กหนึ่งเหรอ
โอเค
อ้าว
ขอกล่องแล้วกันนะ
โอเคแค่นี้แหละเจ็ดสิบโล
แค่
เตรียมเตรียมตัวเลยนะ เผื่อแม่งให้พวกมา
เตรียมตัวโดนใบอะ
ก็ไม่เกี่ยวอะมันเอามาขโมยก่อน
เออ
เอารถไปติดเอารถไปติดตั้งก่อนเดี๋ยวมั้ง
อืม
save save ไว้เลยเราอะ
เดี๋ยว พี่แบงก์กันละ เอาใส่เต็มเลยนะพี่มีเงินไหมพี่มีเงินเท่าไหร่ จะเอารถด้านหน้า จะเอารถด้านหน้า ผมบังประตูให้ผมบังประตูให้
เออบางประตูฝั่งคนขับนะ ขับชี้อย่างนี้ขับชี้อย่างนี้ ขับชี้นิด เฮ้ยเฮียเปิดออกละ ไม่มันไม่เด้งว่ะ ปิดปิดนะอย่ามันขึ้นนะ
มันจะขึ้นเอ้ยไอ้เหี้ยมันจะขึ้น
ใช่มันกดขึ้นไปแล้วเฮ้ยขึ้นอีกฝั่งหนึ่งดิ ขึ้นอีกฝั่งนึงได้ป่ะ
พี่พี่พี่กดขึ้นอีกฝั่งหน่อย
ใช่
เออ
แล้วก็นั่ง
แต่ประตูแต่ประตูมันก็จะไม่ปิดอ่ะดิ
แล้ว เออ
ไปไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
ขยับมาขยับมาขยับมานั่งคนขับแล้วก็ขับออกก่อนไม่ได้
ได้
เออได้ละได้ละ
เออสวย
ก็ดีเด
ไปไป
เฮ้ยเอามาไปฆ่าดิ
เอาดิพี่แบงค์ขึ้นไปกับมันดิ
เอาไปพี่พี่ขึ้นหน้ารถมาดิ
เออ เออ ไปไป
โดนไอ้สัตว์ โดนเพื่อน เฮ้ยพี่อย่าให้มันยิงนะอย่าให้มันยิงพี่แบงค์ระวังมันมันยิงพี่ก่อนนะ
เออเอาออกไปฆ่าเอาโพสอะ
พี่แบงค์เก็บของเข้ารถพี่แบงค์เก็บของเข้ารถให้นะเก็บของตัวเองเข้ารถเออเก็บปืน
ยังยังไม่มีอะไรมีแค่แม็กปืน โผล่ไปนิดเดียวพอนะโผล่ไปให้ยิงอ่ะ
ได้
มันมาว่ะมันมา ไปมันเด้งออกมาแล้วเด้งออกมาแล้ว อ๋อไปนั่งหลังไปนั่งหลัง
โอ้โหฉลาดนี่หว่าไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรยิงได้อยู่ยังยิงได้อยู่ โผล่ไปนิดเดียวเอาโพสแล้วขยับนิดนึงอ่ะ แล้วนี่จะยิง
แต่ข้างหลังมันยิงไม่ได้นี่
ไม่มันยิงไม่ได้ โผล่เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเอาโอเคก่อน เอ้ย อย่าเพิ่ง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  มีใครอยู่หลังอะ ไปนิดไปนิดนึง ออกขยับเอาโพสอ่ะนิดนึง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
เอายัง
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวได้ลงอย่าเพิ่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 งเดี๋ยวนี่ปิดประตูฝั่งอันนี้ก่อน
อยู่ในน้ำนี่หว่า
ซ้ายก่อน ออกอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งออกนะโอเคนี่ปิดประตูก่อน อ้าวนี่ปิดไม่ได้วะเพราะอะไรอ่ะ
น่าจะต้องเป็นผม
โอเคมันออกไม่ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย ออกเลยออกลองออกขยับนี้มันจะออกมันจะออก
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงรอผม
อ่ารอยดุก
ออกไปสักคนหนึ่งก็ได้นะจริง อย่าเพิ่ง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 เดี๋ยวพี่ออกไปทดสอบก่อนนะ
ออกแล้ว
พี่ออกทดสอบก่อนว่าระยะไหนว่ามันออกแล้ว
ได้
โอเคมาตรงนี้เลยมาตรงนี้มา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 ตรงนี้มานี้มาตรงพี่มาตรงพี่
ให้มันเล็งรอเลย ไอ้นี่วิ่งไปแล้ว
ขับพี่ปัก mark ไปละ ขับมาตรงนี้ปุ๊บยิงเลย ขับมาตรงพี่ปุ๊บพี่ยิงเลย
ของพี่ข้างหน้านี่
เต็มตัวเต็มตัวเอายังเอายัง
เอ๊ะออกยัง ยังวะพี่
เอา เอานิดนึงอีกนิดนึง
ไม่ออก
เอายัง
เอาผม
เอายังเอายังเอายัง ขึ้นยังขึ้นยัง
มาช่วยมาช่วย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยังออก
ตายพี่ปิ้วพี่ปิ้ว
ไอ้เหี้ยโดนนอกยิง
ตายคู่ตายคู่
พี่ปิดประตูแล้วก่อนปิดประตูแล้วก่อน
ยิงก่อนเลยกัน
โดดไป ไอ้เหี้ยต้องการคนช่วยไว้สัส
มันขับเครื่องบินตามแล้ว
เอาขับรถไปใส่เกาะก่อนได้ปะ
เออขับใส่ก่อนก่อน
คือมันหลุดยังมันหลุดออกข้างนอกแล้วนี่ฮะ
ยัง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 เรายังไม่รู้เลยนั้นหลุดยัง
ไอตัวเนี้ยตายละ
โอเคไอ้ไทยมาอ้อมมาเอาโพสทางซ้ายหน่อย ไอ้ทางขวาก็ได้ทางขวาก็ได้เดี๋ยวพี่พร้อมเลยพี่พร้อม ทุกคนเอ่อกระจายกำลังออกเลยไปทางซ้ายสักคนหนึ่ง นี่ออกแล้วนี่ออกแล้ว นี่ออกโพสแล้วนะนี่ออกโพสแล้ว
ไอ้ไอ้นั่นวิ่งไปหาพี่ละ
โอเค
วิ่งไปหาพี่
มาดิ
สองตัว
ออกแล้วบอกนะ พี่ออกมาแล้ว มันเล่นละมันเล่นละ
ผมเหนื่อยนะ
ไอ้เหี้ยเราไม่ออกสักทีวะ
ไกลจัด
พี่โดนยิงว่ะขา
โดนยิงจากตรงไหน
ในอโพส
ไม่เห็นคนโดดร่มเลยวะ
ผมได้ยินเสียงใจเย็น
ดูหน่อยดิตัวมันออกไปยังอีกตัวนึงออกไปยัง
เหนื่อย
โอเคมันอยู่นะเอาโพสสองตัวเลย
สองออก
เมื่อกี้ใครยิงอ่ะ
พี่ยิงพี่ยิง
มันมันมัน
มันยิงในอโพสเหรอ
โอเค
ใช่มันยิงในโพสแต่พี่เจ็บหนักไอ้เหี้ยพี่ พี่ยาพอดีเลย เดี๋ยวกินยาก่อนนะเดี๋ยวไปพันแผลกัน มันยิงโดนขาพี่ว่ะเลือดเหลือห้าสิบ
แล้วมันไปไหนละ
มันอยู่ทางซ้ายป่ะ
มันออกเอาหรือยัง
ยังยังยังก็คือมอเตอร์ไซค์ป่ะมันเอาเอามอเตอร์ไซค์มาวัดป่ะวะ
ไอ้ดูขวามืออะ
เออสองตัวอยู่เนี่ยสองตัวอยู่เนี่ย
มีอยู่ตัวไหนวะ
พี่ไม่มีเข็มอะพี่จะตาย
มันไม่มีตัวนอกอโพสใช่ไหม
มีแค่ตัวเดียวมั้งคิดว่า
ตัวนี้ตายละ
เออตัวนั้นมีเข็มป่ะไทย
จะมันไกลมากเลยนะไม่รู้ว่าไม่ได้ไป search อะ
ใครมีเข็มติดตัวบ้างอะ
วิ่งมาเลย
พี่แบงค์วิ่งกลับเข้ามาในเซตเอ้ยไม่มีไม่มี
ไม่ได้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 
มาพร้อมรั่น
โอเคชาดาเห็นละ
นี่ไงเจอพี่แบงค์แล้วนี่ไง
มีเข็มไหมไทยเอาเข็มมาป่ะ
ไม่มี มันอยู่ไหนกันนะ
อยู่หน้าโพสสองตัว มันดักตรงนั้นเหรอที่เห็นนะ
อืม
ใช่บนเขาไปอีก
พี่ต้อง
มันเอาปืนอะไรมาดักกันล่ะ
ปืนสั่ง ยู เอ็ม พี กับ อาร์ เอ เค แบบ scope ธรรมดาแล้ว dot
มันไม่มีปืนระเบิดหรอกมั้ง
ไม่มีหน้าโพสไม่มี
เอาให้ออกไว้ละ
ออกมาก็ได้นะ
มาเลยเอามาลุยเลย มันออกจากเอาโพสยังไว้น่ะ
เอ้ยพี่ได้ยินเสียงรถเราละ มารับพี่ก็ได้มารับพี่หน่อยไปรับพี่หน่อย นี่พี่อยู่ขวาพี่อยู่ขวา
นะ
มันตาย
สวย
ไป
อุ้ย
เอ้า
เป็นไรวะเนี่ย
เจ๋งไปละ
เอาไม่นั่งรถเหรอเอาไปเปิดไปเปิดกระบะรถทำไม
ติดอยู่ในรถ
ชิบหายละ
ตก
โอ้ยเฮียแม่งอยู่ใน
หายละ
safe ไอสัตว์กูก็ว่าทำไมยิงไม่ตาย
ไปเลยก็ได้พี่ไปเลยก็ได้ไปเลยพี่ไปพี่ไปกันเลย
ไปเลยไป พี่เจ็บหนักมากเลยไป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 
พี่แบงค์ดีๆ
มันไม่ขึ้นให้ก็มันไม่ขึ้นให้
ตายสอง ไปเลยไปเลยตายสองละ
ไปไปไป
ปิดกระโปรงก็ได้ปิดกระโปรงก็ได้
ไปเลยไปเลยพอเปิดกระโปรงหน้ารถไงเลยเป็นอย่างนี้ ขับตรงๆนะ
เออมันหนีบอ่ะมันหนีบอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่จะตาย
เฮีย
เออ
เอาเนี่ย
อีกตัวไม่
เหี้ยก็
โดนหนีบ
การการสองช็อตไงสองช็อตอะ
ไปไปไป
อีกตัวไม่กล้าออก safe
ไม่ต้องขับตามถนนก็ได้นะ
ทางไหนดีอะไปตามไปตามนะ
ขับขึ้นเขา
มันมี
ขับขึ้นเขาขับขึ้นเขาหักซ้ายขึ้นเขาเลย ไอ้เวน ขับเลย
เออ
เจ๋งมีปืนไหมล่ะ
เจ็บอ่ะ มีอยู่มีอยู่
โอเคหลุดแล้วเราหลุดจากเครื่องบินแล้ว ขับตรงขึ้นไปเลย
ค่อยๆกระเพกลงเขาเลยนะ
ค่อยๆขยับลงเขาอะเดี๋ยวพี่ตาย
เอ้ย กระกระเพกด้วยนะ
ขับช้าๆลงเขาอะ
เจ๋ง เหินเลย
เอ้ยไม่ต้อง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 วิ่งไปทางนั้นเป็นทางที่มันมาทำไมอะ เองจะไปตรงสะพานเหรอเองขึ้นสันเขาไปเลย เออตรงๆไปเลยแล้วค่อยไหลๆลงไป เอเค ไอ้เหี้ยเรานี่มันกองโจรจริงว่ะ ได้ของโดยไม่ต้องทำอะไร
จะกลับบ้านไปขายเลยนะมีของขายไปละ
ใช่ มีมีที่ตัวพี่ก็มี เอ้ยมันตามเรายังไม่รู้หรอกเรากัน
เหี้ย
ไปหลังไปหลังไปหลัง มันไม่เห็นมันไม่เห็น ขับออกขับเข้าป่าหลัง เฮ้ยจอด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 เลยพุ่มจอดเลยพุ่ม
โอ้ยบุ๋ง
มันเห็นแน่น่ะมันเห็นแน่น่ะไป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 ขับต่อ
พี่พี่ขับกลับไปแล้วเหรอ
ขับกลับเลยขับกลับเลย อ่าเราเข้าหนามบินเลยก็ได้นะ มันไม่รู้ไอ้เหี้ย
เนี่ยมันลงไม่ได้อะครั้งเนี้ย
เฮ้ยมอไซค์
เฮ้ยมอไซค์มา
มอไซค์มอไซค์ขับไอ้เหี้ยพี่พี่นั่งไม่ได้พี่นั่งไม่ได้
นิ่งก่อน นิ่งก่อน นิ่งก่อน
ไอ้
นิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่ง
ไอ้ไทยไอ้ดิไม่ใช่ดิ เฮ้ยขับไปขวาขับไปขวาขับไปขวา
เฮ้ยเฮ้ย
ขับไปขวาขับไปขวาเดี๋ยว
ผมโดนยิงไอ้เหี้ยมัวแต่เก็บของ
ขับไปขวาเออขับไปขวาขับไปขวา นั่นแหละนั่นแหละ
อยู่ตรงไหนกันเดี๋ยวโดดไป
เฮ้ยขี้ตายโถ่เอ้ย เลือดตก ไอ้เหี้ยดมรถกระชาก
เนี่ย
มามาเมืองหิมะถ้าไอ้ดิน
รับจริง
ไม่ใช่ดินดิ
ดุก
ดุก เมืองหิมะที่พี่ตายอะไอ้เหี้ยพี่เห็นมันขึ้นไปตรงศพพี่อะพี่หาศพตัวเองไม่เจอ
ลั่นเลยลั่นดิ
ดีมันไม่เห็นพี่
พี่ลั่นยังอ่ะ
ยังยังยังไม่เห็นแม่งเสือกตาถ่วงไม่เห็น
<coughs> ดุกไปดิเดี๋ยวไม่ลั่นกัน
ไอ้เหี้ยเสือกมา
ไปเลย
มาได้ไงวะ
ขี่ไปดิ
ไปเลย เราจะไปคันเนี้ย
อ่าคันนี้แหละรถขนของอ่ะ
มันมาจอดรถที่เมืองวะมาจอดทำไมวะ
เดี๋ยวไปลั่นเลยเดี๋ยวไปลั่นเลย
พี่
แล้วศพพี่
เดี๋ยว
เจ๋งอยู่ไหน
ไปไหนหมด
ไปลั่นเลย
พี่เจ๋ง
นี่ไง มา
มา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 
ไอ้ยมา search มา search ของข้างพี่เลย
พี่เจ๋งหลับปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เมืองหิมะตรงไหนวะดุ๊ก
เออดุบอ่าตรงนำสองอ่ะ
เมือง เออ
ขวาเมืองใหญ่อะเห็นว่ามัน search
ลำสองลำสามอ่ะ
มัน search มัน search ของมัน
มันลั่นดีลั่นดิ
search ของมัน search ของ
นั่นแหละกล่อง เอ เค สี่เจ็ด หยิบมากระบอกนึง จะขึ้นบน จะขึ้นบนไป
มันหน้าพี่มันหน้าพี่ละ
พี่อย่าเพิ่งตายดิพี่
แม่งอย่าทำงั้นดิพี่แบงค์อย่าเพิ่งยิงมันพี่แบงค์อย่าเพิ่งยิงมัน
พี่ต้องสืบข่าวไว้ก่อนดิ
จะยิงจะยิงแล้วถ้ามันวิ่งมา
พร้อมลั่นอ่ะ
พี่แบงค์อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง เหลือเพื่อนก่อนเหลือเพื่อนก่อน
เดี๋ยวดิ
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
ดูมาดีๆนะ เดี๋ยวไม่ได้ลั่น
โอเค
ไอ้เหี้ยมีฟินิกซ์ปะเนี่ยไม่ได้เอามาด้วย พี่เอามาปะเนี่ยพี่ไทย
ไม่ได้เอามาใครเขาใช้กัน
โอ้โหไอ้สัสฟินิกซ์เป็นกล่องแม่งไม่หยิบกัน
นี่แหละดุก ตรงนี้แหละ ลั่น ดุกเอ้ย
งอนไหนบอกจอดข้างอ่ะ กลัวนี่หว่า
ผมจะลั่นไปไง
ไอ้พี่เจ๋งไปลุย
เฮ้ย
ความลั่น
เฮ้ย ชุดอะไรใครวะไม่ใส่
เว้ยเอ้ยหนาวไข่ไว้ดุ๊กขอยืมเก้งหน่อยดิ
นี่ไงกิลลี่เนี่ย
อ่าผมให้เนี่ยเอาใส่ไปเลย
ไอ้กิลลี่
ให้
เราไปจอดมอไซค์ที่เมือง
ใส่ไหมข้างบนอ่ะ
เฮ้ยเห็นชื่อแล้วชาดา ลงพัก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 
อืม เดี๋ยวผมขึ้นไปรับแจ้งความมันก่อนเฮ้ยมอไซค์มันนี่ว่า
เออมอไซค์มาอยู่นั้น
เฮ้ยรอลั่นดุกรอลั่น
มันมีสองตัวมันมีสองตัว ตอนแรกมันมีคน
เอาให้แม่งตกใจเลยนั่งข้างมอไซค์เลย
เออ
นั่งข้างมอไซค์โดนมันยิงให้ไอ้เหี้ย
มันอยู่โรงพักนะเมื่อกี้มันล่อผีไปข้างบนอยู่
มันไขหรือเปล่า
มันขายหาคีย์การ์ดหรือเปล่า
ใช่มันหาย
โรงพักอยู่ตรงไหนวะ
โรงพักอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ข้างบนนี่ตรงพี่ตรงพี่อยู่บนหัวพี่เลย
เปิดประตูได้เหรอจะได้ยินเสียงวะ
แม่ง search ของข้างพี่ตั้งแต่เมื่อกี้
แบงค์ได้ยินปะ
ได้ยินนะมันได้ยิน
ได้ยินได้ยินเสียงเปิดประตูไหมเมื่อกี้
ไม่ได้ยิน มันจะมาหาศพตัวเองเนี่ย เจอแม่ง ชิ เดี๋ยววิ่งไปหาศพก่อน ศพแม่งไหลไปไหนไม่รู้
ผมวิ่งดิพี่เดี๋ยวมันก็ลั่นพี่หรอก
ชาดายหิวจัดไอ้เหี้ย
เฮ้ยข้างบนพี่ข้างบนพี่ไทยบนพี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยโอเคโอเคโอเค
ข้างบนพี่มันวิ่งไปข้างล่างกำลังไปข้างล่าง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไกลๆเลยไกลๆเลย
เออเออ
ไกลแค่ไหน
ไกลแค่ไหนคือใกล้
สองร้อยเมตร
ไกลแค่ไหน
เฮ้ยมันลงกำลังลงมา กิริสุดกิริ
วิ่งมันกำลังวิ่งไปแดนนี่ชุดแดนนี่
ทางผมปะทางผมปะ
มาเชเต้ใช่ไปทางเองไปทางเอง
เออใช่ทางพี่เลยทางทางพี่เลย
เดี๋ยวเหนื่อยวะ ขอนอนก่อน
ตะล่อมตะล่อมอยู่จะแกตะล่อม
เฮ้ยหิวจัดหิวจัด ไหนวะ
ไอ้เหี้ยมันหายไปไหนแล้วนู่นนู่นวิ่งอยู่วิ่งอยู่
เฮ้ยมานี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ เฮ้ยมันเล็งมันเล็งปืนมันเล็งปืน
ไม่เห็นมีเลย
เออ
ตายดิ
ไอ้
กูบอกไอ้เหี้ย
เออช่วยซ้ำอ่ะเอาดิกูช่วยซ้ำอ่ะ
เหี้ย สัตว์เอ้ย
tag team อ่ะ
ได้อะกูได้อะไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
มาร์คไอ้เหี้ยปืนกูมาเจอศพพี่
ไหนอะตัวในป้อมตำรวจอะ
เออ ไม่รู้ไม่รู้มันมี
อยากลั่นอะ
ghillie suit มันมี
เอาปะ
ghillie suit นะระวังด้วย
แป๊บนึงนะขอเติมแม็กก่อน
ชื่อปิวปิวเปล่า
เฮ้ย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 เคลียร์หน่อยพี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
เติมแม็กอยู่
ไปเคลียร์ไอ้เหี้ยมันได้ mark พี่ไปเนี่ย mark พี่เนี่ย
เดี๋ยวผมเติมแม็ก
mark อาบเลือดเนี่ย แต่ศพพี่อยู่ไหนวะ มันมาเจอปืนพี่ว่ะไอ้น้อง
ไอ้ป้อมตำรวจอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
มี
มาดิ มาดิ
มีจริงปะเนี่ย
มาดิ
เดี๋ยวขึ้นบนลงล่างดีกว่า
ถอดสโคปวิ่งไถเลยอะ
เอาเลยเนี่ย
เอ๊ะกิลลี่ขาวปะ
มั้ง
ใช่ปะ
มั้ง
เห็นแวบๆเห็นผ่านหน้าต่าง
ไม่รู้ มั้ง
ตรงไหนชั้นไหน
ขึ้นไปเลย
ชั้นบนสุด
ชาดาขึ้นนี่
ใจเย็น
สุดเลยเหรอ
พี่ลงล่าง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ้ยพี่ตามพี่ตาม
คนใจเย็นอย่าหิวอย่าหิวทุกคน
ตายแคทสามกอก
สวย
อ๋อ
เกินไป
<laughs>
สวย เนี่ยทีนี้กูไม่มีรถแล้วกูเล่นได้ปลอดภัยแล้วทีนี้
คิกกิ้วคิกกิ้ว
เออก็ไม่เท่าไหร่ นี่กูอัดยาวเลยเนี่ย
ไข่อะไรวะ
ตี้แคทนี่หว่า
เฮ้ยตีแคทนี่
เออหาหน้าตี้แคท
อู้ไข่ควงดูดิ ของฟรีชัดๆเอากระเป๋าไปเอากระเป๋าไป
เฮ้ยมันตีแคทนี่ นี่มันตีแคทนี่มันตีแคท
โอ้ยเหี้ย
เอาเป๋าไปเอาเป๋าไป
เอาแล้วเอาแล้วใช่ตีมันจริงวะเนี่ย
มึง
มันอยู่คนละตี้ไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยมันมาทำอะไรกันที่นี่วะ
มันอาจจะบวกกันอยู่
ไม่ใช่บวกเลย
ไอ้นั่นกำลังวิ่งลงมาหรือเปล่าพี่
เก็บไอ้นั่นมาด้วยล็อกพิกอะเอาไปไข
โอเค
รถให้หน่อย
เออ
มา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 
พี่กดทิ้งนี่ให้ยังวะไป
เอาไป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 เลยเอาไปเลย
โอเค เก็บไปด้วยดิเก็บ
เก็บกระเป๋าไปด้วยเอ้ยผมเก็บไป
พี่จะไปพี่จะไปหาศพตัวเองเนี่ย
ผมไปลั่นละเอาพี่เอามาเอากระเป๋ามา
เอาไปไปไป
ผมจะลั่นละ
ทิ้งละไปเลย
ไปบ้านแล้วนะทุกคน
โอเคพี่จะหาศพตัวเองก่อน
ไปบ้านไหม
ไปลั่นไง
นั่นแหละ
ลั่นในพวกตีแคทอะข้างบ้านอะ
เออไม่ลั่นแถวนี้อยู่เหรอ
ไปเขายิงฟรีกัน
มันไม่มีคนแล้วแถวเนี้ย กลัวกลับบ้านกันหมดแล้ว
แล้วรถอยู่ไหนวะ
ช่างเถอะได้ปืนกลับมาก็ดีละกูแต่เสียดาย magazine นั่นแหละ
<laughs>
โอ้จะถอยรถไปทำไม
สอสอขอคลิปหน่อยครับ
เอ้า
กดไว้เลยนะใครอ่ะ
เอาอีกแล้วกูอัดละ
สอสอขอคลิปหน่อยเฉย
งับเต็ง งับ
กดอัดไว้เลยกดอัดไว้เลย
อะไรอ่ะ
อัดละ
เราก็อยากไปทางที่มันดักดิ สรุปแม่งดักทางนี้
ไอ้ทำไมพี่จะเป็นไม้อะ
ลงไปเพ่เดี๋ยวหัวลั่น
ลงไม่ได้
จุดแรกมึงวะ
อ่ะเข้ามาโอ้ยสไลด์ก็มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันแค้นมันเตะกันเตะ ไหนบอกไม่มีไง
ผมออกไปถ่ายเลยผมออกไปถ่ายเลย
เออพี่ทำเตียงก่อน
เสกอะเบื่อวะ
เฮ้ยเครื่องบินมาบ้านเราเว้ย
เอ๊ะ ไหนอะ
อ๋อนี่
ทำไมได้ยินเสียงกันดีจังวะ
นี่ได้ยินเสียงอะอยู่ทางขวา
ทำไมช่วงนี้ผมไม่ได้ยินเสียงเลยวะ
ไอ้ของไข่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
เบื่อพวกเสกวะ
ยิงพี่ไม่โดน
ไปดิ
ไอพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงพี่โดนยิงไอ้ท้าย ว้ายยิงไม่โดน เห็นละเห็นละ โอ้โหตาย ตายโอเค
เอาไหมตัวเลยนะ
ลงจัดลงจัด โอเค นั่งทำอะไรกัน
นั่งกำแพงไม่มีของ
เฮ้ยอันจริง
อะไรอ่ะ
เอ้ย อาร์ พี จี อยู่หน้าแบงค์แบงค์
อะไร
หน้าแบงค์
โอ้ยมันยิง อาร์ พี จี อัดผมตาย